เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย เจ้าที่เพิ่นเจ้าที่เพิ่นเนาะครับผมใหญ่ใหญ่ พี่น้องครับ อีหยังครับนี่ สวัสดีครับผมพา มาดูบรรยากาศนะครับคนหาเห็ดนะครับผม ปลาแตกครับผม เป็นไงครับเห็นแน่บ่ เห็นแน่บ่
มาอีกแล้วโอ้ เจอกันอีกแล้วผู้บ่าวเก่า
<laughs> มาเนาะมื้อนี้
แต่ละผู้บ่าวหนึ่งพอดี
บ่ได้มาครับ
โอ้
โอ้ยได้วะเนี่ย
กำลังมากับไผบัดนี้จะมากับไผ
มา กับป้า
โอ้
กับยายนะครับ ว่าเห็นเห็ดพอดอกอยู่นี่
ตาตะไหล
เนาะ ข่อยก็ว่า โอ้ได้เก็บกับเพิ่นแล้วนี่ โอ้
มาทั่วตะไหล
เหี้ยซื่อๆเลยบ่เห็นดอกมันเนี่ย <laughs> ตาบ่คือ
ได้เก็บกับเพิ่นอยู่นี่
ตาฟางฟาง
ไก่ตาฟาง
อ๋อ ตาดีมันไฟอยู่เลย
เกียหาไงเจ้า เกียใส่ความพยายามพิเศษ
เที่ยวทาง
คนหลายก็เฮ็ดนะครับมื้อนี้ <laughs>
เงิน ว่ายังหามวนว่าได้หลายบ่ล่ะ
หมู่วานกระไดแน่อยู่ครับ เครื่องตานี่ละ
อ๋อ
หิวข้าวแห้งเลยเมื่อ
โอ้
หิวข้าวหิวจะกินเป๊ปซี่บ่ย่างแห้งวะ
อุ้ยอ่ะ
อ๋อบ่ได้กินหรอเป๊ปซี่วะถามร้านได้ก่อน
เป็นเขียวว่าคือเห็นว่า
นี่นะครับผมบรรยากาศ
ย่างหลายได้ดอกหมอ
ในป่านะครับเก็บเห็ด คนหลายก็เห็ดครับผม
มันมาตั้งแต่ตี 3หุ่นแม่ นี่ขี่รถมาตั้งแต่ตี 3กูว่ามันหยังคือเสียงรถกระเสียง บนนาฬิกาอยู่ตี 3
พยายาม บาดเจ็บออกมายังไม่ทัน
เรามาตีทนท่าเนี่ยตีทนท่ามันตีเป็นตาเหล็กยังตาเหล็กยัง
บาดเจ็บจนมุนวะ เนี่ยมันดอกน้อยๆเนาะ มันก็บ่เห็นแล้ว
ผมว่าผัดเห็นดอกหน่อยหลายอยู่เลยครับ
นี่
เนาะจักว่าอยู่ทางใดบุนี่
มันเป็นแต่เห็นอยู่ได้เปิดออกคันว่าเป็นจังซี่ มันมีมันเห็นอยู่เด้
คนหลายก็เฮ็ดมื้อนี้
บ่ฮู้ว่าดอกมันหมู่นี่มันบ่ทันเปิดนี่มันก็สิบ่มี มันเป็นแปลนนี่นั่น เป็นออกอย่างครับนี่ นี่คือยาง
เป็นไดดังพี่เห็นบ่ครับ
ยังแล้วนะ
<laughs> เห็นบ่ยาย
ห่างๆเดี๋ยวไปน้อย ได้บ่
บ่ทันเห็นคือกันล่ะครับเออ
โอ้ ได้เนาะ เปิดอะไรล่ะวะ
เห็นบ่ครับ
มันบ่เห็นแล้วเลย เจอแล้ว ที่ลูกเปิดเห็น
เปิดพ่อมองมันก็เห็นบ่พ่อมองมันก็บ่เห็น
โอ้ ดูไม่ล่ะมันกำลังเกิด มันกำลังเกิดจ้ะ
พุ่นพุ่นโอ้พุ่น พุ่นพุ่น
เขาได้หลาย มันมาถ่ายของเขา
ถ่ายของเขาแล้วเจ้าของบ่เห็นเห็ดเนาะ
ว่าอันนี้ทางเป็น
มองมันก็บ่ พ่อมองมันก็ได้บ่
มันกำลังออกเลยนะมันกำลังออก
ให้ยายจมเป็นจังไดยายจม
โอ้ยอย่ามาถามกูเถอะ กูบ่พอพ่ออีหยังนี่ เนี่ยกูอยากกูได้กินหลายปีแล้วนะ มัน
โอ้ยคันดากเลยบัดมันนั่งลงใส่
ปลาที่ข้ามันหลายแต่กูก็ได้มันก็หลาย
นี่นะครับโอ้ หามาบักยางด้นนะเพิ่งได้ทายพี่น้องเบิ่งเห็ด หายากครับมื้อนี้ คนหลายก็เฮ็ดครับผมมื้อนี้ หาบ่พอเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บเบิดอย่าเพิ่งเก็บเบิด งามๆครับ งามๆครับผม จมมียังจะจม ดีเฮ็ดลายบ่ ต้มซื้อจะจมอีกแล้วจมให้หอนเฮ็ด นี่นะครับผม งามครับ นี่ครับ งามเลย นี่ต้องเหยียบนะครับ เปิดห้าบ่พอ หายาก
กันไหล
ได้หอดแท้
เป็นไดคือจมหักแท้
ก็จมหาเฮ็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวข้านหาหมดแหละ
นะบ่เห็นใช่มึงได้บ่ มึงเป็นหยังจะมึงได้นั่นชายเป็ก นี่ของกูนี่จังดอกไงเห็นบ่
เฮ้ย
นี่
โอ้
เห็นบ่ดอกเห็ดนี่มึงเห็นบ่นี่นี่นี่
ตีจังตะปูติปีคักแท้
นี่ มึงว่า นั่นดัว ว่ามันดอกไงกลัว
มาเด้อมาเด้อมึงเดินเข้ามาในกาว
บ่
อุ้ยพี่น้อง
หลายไปกันพี่น้อง
เด้ออย่าไปให้เขามาเด้อเก็บมันเป็นสารน้ำมัน
เฮ็ดแม่ครับ
ทำใจเท่านั้นละ โอ้ยพ่อมันก็จูฟูจูที
มึงครับ โอ้เขาเฮ็ดเขาเสื่องไว้แต่เมื่อวานหมดเลยนี่
เสียงอะไรนั่นอุ้ย
นะครับผมงามๆเลยโอ้ งามๆครับผม พี่น้องครับ อีกยังครับนี่ หัวน้ำหวาน สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมสิเอานะครับผม
เรา
ที่เขาครับผม ที่เขาป้าครับมือนี่
ไปแล้วเขาทงสิ
เขาท่งวะ โอ้สุดยอดเลยครับมาเก็บเห็ดมือนี่
เอาถุงยางมาตัวลูกถุงยางอยู่ไปได้ในกระเป๋าไง
แซ่บๆครับ
เอาห้องอันนี้เอาห้องที่เขา
ฮะ
กินห้องกระเพาะ
เอา
มีน้ำล้างมือบ่
นี่นะครับเห็ด
เอาเลยใส่เห็ดเอาลงหน่อย
น้ำล้างมือ
แต่ยังว่ากินเขา
หมาอยู่ครับมือนี่ หมาสุคนครับ
มาอย่างไหน
มาทุกคน
ว่าจำนี้เขาก็ว่าไรกันละเอ้า มากระจิน
ตัวนั้นก็จะได้หลายเนาะ มันมีต่อยไหมไปแต่ที่3 ครึ่งมาวะ มันครบแล้วนี่ มึงยิก
มา
มันบ่มี
เอาละ
ยาก
มากิน กินข้าวปลา
บาคือ
จะมีอีสัน
ข้าวปลากินข้าวปลานี่ได้น้ำล้างมือน้ำใสสะอาด
น้ำเขา เนาะ ไป
ได้ละยาค่อยประดันมันที่เขาตีมันกินละ
หาเห็ด
กินแล้ว ไม่กินเขาเยอะมันก็เดี๋ยว อันนี้มันทอนลงมากิน
มันที่ข้าวเหนียวมาเล่า
เอามาได้เขาเยอะ
น้ำไหหน้าบักง่ายเด้อ
นี่แม่ เมื่อกี้เขามาลงเลย
ลงเราอะ
กินละ ไปนั่งนั่น
อุ้ยเหรอ
เดี๋ยวไปนั่งกินไปนั่งบ่อได้แบบนี้
ลง
นั่นเด้ใบยูคาหนู เต็มอยู่นั่น
ยอดครับ
นั่งยี่เขานี่ยี่เขาเขา
เขาปลา เซียนวอเกือบเหลือแต่ซื้อนะครับผม
เจะรอโอ้เจอต่อครับ พังยังอีดิทำพี่
จำปี
คนนี้ว่า
มันอยู่มาได้ต่อ
ว่าเดี๋ยวเขายางไป
นี่นะครับผมมาคนมาหาเห็ดก็มีแต่ผู้น้อยๆนะครับผม
น้องสาวน้องสาวเสือดำครับน้องสาว
น้องสาวแม่นบ่
น้องสาว
อันนั้น
อันนั้นกันไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่บ่เนี่ย
เออไม่ใช่
โอ้ยตาไก่ไปใช่เพราะคนกิน
บ่ให้บอกเขาเป็นว่าเป็นเมีย
บอกอย่าไปบอกชาวบ้านเขาจริง
อ๋อ
คนที่หาเมียใหม่อยู่
ป้านี่ก็บ่ให้บอกแม่นบ่ว่าป้าบันจาน
บ่ต้องบอกเขาว่ามาเฮามาบ้านจานเขาสิฮู้
บ่ต้องบอกแม่นบ่
แม่น
เขาย่างไปอีกติดตีนมันบ่ติดนี่ย่างมาพี่แห้ง
นี่นะครับเซียนหาเห็ดเป็นจังได๋เซียนหาเห็ดมื้อนี้มานแน่บ่
อันนี้แม่เป้ง
อันนี้แม่เป้ง
เอาวะ
หาเห็ดไปนำจมให้เห็ดไปนำนะ คนยังจมให้หอนเห็ด
อย่าลงกระตาตำกูปานของกูยังกู
โอเคครับผมลุยต่อครับนะครับผมงามๆครับ กำลังตูมครับผมงามๆเลยครับ ไผมองได้เห็นงู
และมองไม่ทั้งนานน่ะนั่นนั่น
ทั้งหน้านี่นะ
ไอ้คอยแบกบ่ให้คอยแบกหาเห็ดน่ะ
มีเห็ดอยู่แม่นบ่
นี่
ว้าย
ไปเลยลงคลิปเลย
บ่เป็นหยังหรอกบ่กลับไป
ไปแล้วละ
มันว่ามีงูอยู่นี่นะครับงูเหลือมใหญ่
ไงบ่ไงกันเนาะขยันคนยันเนาะ
พี่ได้นาฬิกาไผนี่
เอามาให้คนแน่โอ้ยนั่นแหละขยันงูขอบคุณค่ะ
นาฬิกาดำๆหน่อย
แม่นครับ
ได้ขอบคุณค่ะกดพันกว่าบาทเสียดายเด้
ตกใจเลย
ตกใจงูเออว้ายขอบคุณค่ะจมอยู่ในวันนาฬิกาหายเออก็ดวงดีเลยว่ะใส่หัวมันแบบ
เดี๋ยวก็มาบอกเขาใส่กระเป๋า
โอ้ยขอยย่านงูขอยตื่นคนแรกถอดนาฬิกาข่อยเสีย เปิดไม่ออกแล้วเคลียร์หาเจ้าคนนี้
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนนอนสิ
เออมันนอน
ก่อนนักเพียออกก่อน
บ่ต้องเคลียร์ดอก
ต้องเคลียร์อู้ตัวใหญ่อีหลี
ไหนตัวใหญ่
นี่
ไอ้เมืองแน่
คือตาดีเลย
นี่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 
โคตรอยู่นี่
ถ้ามากูบ่เห็น
นี่
ไหนตากองที่ที่เป็นหยัง
ของคน
เขาบ่เห็น
จับความแข็งเนาะ
แต่เขาบ่เห็นคนดอก
เออเขานอนแล้ว
เขานอนเขานอน เขาบ่กวนดอก ก็บ่เห็นคนง่ายๆตรงนี้
นอนก็นอนซะเด้อบ่รบกวนดอกคุณพ่อเอ้ย
นี่เนาะครับงูเหลือม
นาฬิกาที่หวันเนาะจบใจ
งูเหลือมครับ ใหญ่ใหญ่แห้งครับ โอ้ โห
เอาใหม่ตัวนี้ บ่เห็นคนง่ายๆดอก
โอ้งูเหลือม
ยิบอองยิบออง ยิบออง
มาหาเห็ดครับผมของูอีกแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง
น้องกดนี่
นี่ครับโอ้ย
น้ำแข็งบ่
เจ้าที่เพิ่นเจ้าที่เพิ่นเนาะครับผมใหญ่ใหญ่
เปิดหาเก็บก็ดอกละล่ะ
บ่เห็นคนดอก งูตัวนี้
ใหญ่แห้งครับพี่น้อง ไปครับหาเห็ดต่อครับมันอยู่แต่เพิ่นดอก
เรื่องนี้แล้วหัวมันได้ทั้งนี้ ได้ร้ายตัวนี้แหละ
มานบ่ครับ
จ้าชื่อค่ะ
โอ้ งามเนาะครับผม
ครับ
เห็นด้วยกึม ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับผมหมานครับหมานอยู่ เห็ดขมนะครับผม โอ้ พอถึงตอพอถึงแต้นนะครับ พอหอดงูเหลือมนะครับผมมื้อนี้ สุดยอดเลย ขมครับดอกงามๆครับผม โอเคครับผมติดตามนะครับผมว่า คลิปหน้านะครับผมสิได้ไปเห็นหยังอยู่ไสจังใดอีกนะครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ